สวัสดีครับพบกับร้าน Anajak Racingwheel จอหอโคราชอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้ไม่ได้มาดูแม็กดูยางนะครับ มาดูแผ่นรองใต้เครื่อง Skydrive นั่นเอง โอ้โหเฟี้ยวจัดเลยมันคืออะไรอยากรู้ไหมครับ ไปดูกันดีกว่าครับผม ก็ตามชื่อเรื่องนะครับ แผ่นรองใต้เครื่อง Skydrive โอ้โห แบรนด์นี้ไม่มีผิดหวังครับ มีไว้อุ่นใจกว่า นี่คือสโลแกนของเขาโอเค พามาดูรูถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนเลยนะครับ โอ้โห มันจะเป็นแบบขันน็อตครับ ไม่ต้องรื้อทั้งแผ่นนะครับ ก่อนอื่นก็ถ่ายให้ดูแผ่นรองใต้เครื่องของเดิมศูนย์นะครับ จะเป็นพลาสติกนะครับแล้วของใหม่จะเป็นอลูมิเนียมหนา 1.5 มิลลิเมตรนะครับอันดับแรกก็ ถอดแผ่นรองใต้เครื่องเก่าออกก่อนเพราะว่ามันเยินมากเลยเป็นพลาสติกมุ่นมากเลยครับแล้วก็ย้ำหมุดเข้าไปในตัวรถ เพื่อที่จะขันน็อตล้อได้อย่างแข็งแรงทนทานทนทานของจริงครับผมโอเค เป็นหมุดเหล็กย้ำเข้าไปในตัวรถนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ confirm โดยร้าน Anajak Racingwheel ย้ำไปในจุดต่างๆครับเพราะว่า ใต้รถจะย้ำประมาณ 5-6 จุดครับประมาณนี้ ของเดิมจะเป็นแค่หมุดพลาสติก แต่ว่าเราย้ำน็อตไปเป็นเหล็กแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ
Okay.
แค่วัตถุดิบก็ต่างกันลิบลับแล้วนะครับ ลองคิดดูครับว่าจะแข็งแรงขนาดไหน พอเราย้ำหมุดเสร็จเราก็ใส่แผ่นรองใต้เครื่องเข้าไปนะครับผม พอใส่ตรงรูแล้วเราก็ขันน็อตใส่เข้าไป เป็นน็อตตัวผู้เบอร์10นะครับโอ้โหแข็งแรงมาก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 เลยแหละครับ แข็งแรงกว่าของเดิม1,000,000%ครับกล้าการันตีได้เลยครับโอเค หมุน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 แล้วก็เห็นไหมครับ พอเสร็จก็จะหล่อประมาณนี้โอเค ลองคิดดูนะครับว่าแผ่นรองใต้เครื่องเป็นอลูมิเนียมกับเป็นพลาสติกอันไหนจะแข็งแรงกว่ากัน พอติดตั้งเราก็เอารถลงครับส่งงานให้ลูกค้าได้อย่างปลอดภัยครับ มั่นใจใช้แผ่นรองใต้เครื่อง Skydrive ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ มีไว้อุ่นใจกว่าตามสโลแกนของทาง Skydrive เขานะครับเสร็จแล้วก็ส่งงานให้ลูกค้าครับ ใครที่สนใจแผ่นรองใต้เครื่องแบบนี้ก็คิดถึงเราครับ Anajak Racingwheel จอหอโคราชเบอร์โทรก็ 088 595 8220 สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับผม